สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ของวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย สามจุดหก มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สี่ อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอบุณฑริก จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ ห้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หก อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ห้าสิบจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอศรีสงคราม สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน หนึ่งพันสิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม สามร้อยแปดสิบสองจุดเก้าสี่ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หกสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธรมีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยจุดสามแปด ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำลดลง ในช่วงนี้ได้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษารายงาน